สวัสดีครับก็สวัสดีวันที่ 31 เดือนตุลาคมนะครับก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับก็ก่อนที่จะเริ่มวัน ใหม่แล้วก็เดือนใหม่ของเดือนพฤศจิกายนนี้ครับก็วันนี้เรามีนัดกันตามเคยนะครับกับการมาสรุปผล การเทรดนะครับว่าวันเดือนนี้นะผมบวกไปเท่าไหร่นะครับของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาดูผลการฝากกันก่อนนะครับว่าผมฝากเงินเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ช่องบนสุดนะครับช่องบนสุดจะเป็นช่องที่ผมฝากเงินนะครับก็คือฝากครั้งล่าสุดนะครับวันที่3เดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ทิ้งพอร์ตยาวเลยนะครับไม่ได้มีการถอนแต่อย่างใดนะฮะนี่นะครับก็เงินฝาก500เหรียญนะครับสำเร็จนะครับช่วงที่ผมฝากเงินเข้าไปนะครับมันจะมีโบนัสเงินฝากให้ 100% นะครับ สูงสุดได้ที่500เหรียญนะครับผมก็เลยฝากไปที่500เหรียญนะครับพอร์ตผมรวมโบนัสด้วยก็จะเป็น 1,000 เหรียญนะครับ ไม่สามารถถอนได้นะครับโบนัสนะครับถ้าหากว่าเรามีการถอนเงินนะครับมันจะถอนได้เฉพาะ ทุน500ที่เราฝากกับกำไรอีก371เหรียญนะครับที่เราถอนได้นะครับอีก500เหรียญที่เป็นโบนัสก็จะ ถูกตัดไปนะครับโบนัสมีไว้ทำอะไรใช่ไหมครับโบนัสมีไว้ขยายขนาดพอร์ต ให้พอร์ตเรามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็สามารถออกออเดอร์ได้แบบเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างสมมติว่า ผมฝากไป500โดยที่ไม่มีโบนัสใช่ไหมครับถ้าผมใส่ไม้ละ5ก็เท่ากับว่าผมใส่ไม้ละ1เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นตามเงื่อนไขของเราคือเราใช้ความเสี่ยงที่ต่ำแต่กำไรสูงนั่นคือความเสี่ยงต่ำที่ 0.5% ของพอร์ต 0.5% ของพอร์ตก็คือ5เหรียญนั่นเองนะครับแต่ถ้า 1% ของ 1,000 ก็คือ10เหรียญนะครับผมก็เลย ใส่ที่ 0.5% ของพอร์ต ฝากไป500โบนัสอีก500เป็น 1,000 เดินขนาดไม้ที่5เหรียญตลอดทั้งเดือน นะครับผมแนะนำว่าอย่าเดินเกินนี้นะครับ เดี๋ยวจะพอร์ตแตกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาโทษว่าระบบ Copy Trade ของผมไม่ดีอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยโทษไม่ได้นะครับ ไม่ทำตามที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับผมส่วนใหญ่ทุกคนที่ทำตามแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่จะบวกหมดนะครับเดือนนี้ก็บางคนบวกไป120มีท่านหนึ่งนะครับบวกจาก100ไป1,000ภายใน2เดือน นะครับผมแต่ว่า100เหรียญนั่นน่าจะใช้เวลา ใช้ ขนาดไม้ที่ 1% นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะใส่ 0.5% หรือว่า 0.5 เหรียญได้นะครับต้องใส่1เหรียญขั้นต่ำแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมเนี่ย จบไปเท่าไหร่นะครับนี่คือพอร์ตที่เป็นตัวเลขที่เราเห็นคือ 1,371 เหรียญนั่นเท่ากับว่าผมกำไรมา371เหรียญนะครับแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นนะครับถ้านับจาก Copy Trade อย่างเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูขนาดพอร์ตจริงๆนะครับ นี่คือผลการเทรดทั้งหมดนะครับผลการเทรดทั้งหมดเลยนะครับ เดือนแรกนะครับให้ดูเดือนแรกก่อนเนาะเดือนแรกนะครับ เดือนแรกผม ไม่ใช่เดือนแรกสัปดาห์แรกของเดือนนะครับผมบวกไปที่220เหรียญนะครับผม ขนาดไม้5เหรียญนะครับขนาดไม้5เหรียญเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ใส่ขนาดไม้ที่มัน แยบแบบเกินนะครับแม้ว่าพอร์ตผมจะไปที่200เหรียญ พอร์ตผมก็จะเป็น 1,000 กับอีก220เหรียญใช่ไหมครับแต่ผมก็ยังเดินขนาดไม้ที่5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญเหมือนเดิมเพราะว่าการขยับพอร์ตการขยับขนาดไม้ ที่ ครั้งละ1เดือนต่อครั้งเนี่ยมันจะเห็นผลได้แบบสวยงามกว่านะครับสวยงามกว่าการที่จะไปขยับขนาดพอร์ตขนาดไม้ทุกๆอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์หรือว่าทุกๆวันอะไรอย่างนั้นนะครับแบบนั้นมันมีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าเจอวันที่ติดลบ พอร์ตของเราก็จะติดลบเยอะไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำทุกท่านถ้าจะขยับขนาดไม้นะครับให้ขยับที่1ครั้งต่อเดือนนะครับขนาดพอร์ตเห็นไหมผมขยับ1ครั้งต่อเดือนแต่กำไรจริงๆผมอยู่ที่725 722เหรียญนะครับแต่ว่าทำไม ในพอร์ตผมเห็น 1,371 เราไล่รายละเอียดกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสัปดาห์แรกนะครับผมกำไรไปที่220เหรียญ พอร์ตผมก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 1,220 ใช่ไหมครับ 1,220 เหรียญ นี่นะครับก็เริ่มต้นที่ 1,220 นะฮะ เห็นไหมครับว่าสัปดาห์นี้กำไรเพียงแค่40เหรียญเท่านั้นเองนะครับโดยที่ผม ไม่ได้ขยับขนาดไม้นะครับมีวันที่ติดลบ น่าจะชนข่าวนะน่าจะชนข่าวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่นะครับเป็นสัปดาห์ที่มีข่าวช่วง master ออกออเดอร์นะครับแล้วมันผิดทางก็เลยติดลบเยอะไปนิดนึงนะครับก็แต่ว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ถึง 20% นะนี่นะครับแต่ว่าผมกำไรมาจาก สัปดาห์แรกแล้วนะครับนี่ที่ติดลบแม้ว่ามันจะติดลบแต่ว่าผมยังมีกำไรจาก สัปดาห์ที่2ใน2วันแรกแล้วก็ทั้งสัปดาห์แรกรวมเป็น300กว่าใช่ไหมครับ รวมจบวันที่ผมติดลบ180กว่าเนี่ยผมยังบวกอยู่145เหรียญนะครับผม แล้วก็มาบวกต่ออีกนะครับมาบวกต่อวันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับบวกอีก160นะครับก็เป็น 1,300 กับอีก5เหรียญนะครับแต่ว่าก็มาติดลบอีกนะครับมาติดลบสุดท้ายคือสรุปสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่2ของเดือนเนี่ยผม ปิดบวกไปที่40ดอลลาร์นะครับผมรวมทุนก็จะเป็น 1,260 นะครับ60เหรียญนั่นเองนะครับ อ่ะมานี่นะครับนี่ 1,260 เหรียญเราเริ่มสัปดาห์ใหม่กันนะครับจะสังเกตได้ว่า 1,260 เหรียญนี่นะครับผมก็จะเอาไปใส่ใน สัปดาห์ถัดไปก็คือวันแรกก็คือวันจันทร์ของสัปดาห์นะครับวันนี้ติดลบไป197เหรียญนะครับมาสเตอร์ผิดทางนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับน่าจะเป็นเพราะเทคนิคไม่เข้าตลาดนะครับก็เลยติดลบไปเกือบ200เหรียญนะครับเกือบ200เหรียญก็แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าแม้ว่าจะติดลบผมไม่ได้ขยับขนาดไม้ไงมันก็เลยยังอยู่ในแดนบวกคือยังอยู่กำไรอยู่นะครับผมถ้าผมขยับขนาดไม้นี่เป็นไงครับ ถ้าผมใส่ไปที่ พอร์ตผมเป็น 1,200 ใช่ไหมผมก็จะใส่ไปที่6เหรียญนะครับ6เหรียญนั่นเองนะครับผมก็จะติดลบเยอะกว่านี้นะครับก็ประมาณ250นะครับถ้าติดลบนะ กำไรผมก็จะหายไปด้วยนะครับกำไรก็จะหายไปนิดนึงนะฮะผมก็เลย แต่ผมไม่ได้ขยับขนาดไม้นะครับกำไรผมก็เลยยังอยู่เห็นไหมยังอยู่ที่63เหรียญนะครับ แต่วันต่อไป4วันที่เหลือเป็นไงครับ4วันที่เหลือก็บวกหมดนะครับบวกหมดบวกหมดเลยนะฮะนี่เราจะเห็นได้ชัดว่าบวกหมดนะครับ เดี๋ยวนะมันไม่มีอะไรผิดพลาด อันนี้น่าจะติดลบนะผมใส่ผิดออกไปด้วยนะครับใส่ผิดนะครับ นี่ติดลบน่าจะติดลบนะครับ โอเคก็นี่นะครับ สัปดาห์นี้ติดลบไป2วันนะครับติดลบไป2วันนะกลับมาบวกที่40เหรียญนะครับ2สัปดาห์นี้ 2สัปดาห์นี้ค่อนข้างบวกน้อยนะครับก็ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลยนะครับเพราะว่า ผมว่าน่าจะมีข่าวถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็น่าจะส่วนใหญ่ถ้าออเดอร์ที่มีข่าวนะครับมันก็จะ ข่าวที่มันจะมีข่าวมี2ลักษณะคือข่าวที่มีผลการคาดการณ์คือกราฟจะวิ่งไปตามการคาดการณ์หรือวิ่ง หลุดการคาดการณ์ไปเนี่ยคือจะมีผลต่อการไหลของกราฟนะครับถ้าเกิดว่าข่าวที่มีผลต่อ การคาดการณ์ก็จะมีตัวเลขการคาดการณ์ มีสรุปต่างๆมาให้นะครับตัวเลขก่อนหน้ากับตัวเลขปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็ข่าวที่ไม่มีผลก็คือจะไม่มีตัวเลขการคาดการณ์จากเว็บไซต์ต่างๆเลยนะครับก็คือจะแบบ มีข่าว3ดาวก็จริงแต่ว่าไม่มีว่าสรุปผลว่า ข่าวที่เคยเกิดแบบนี้เนี่ยมันมีตัวเลขการคาดการณ์ว่าเท่าไหร่หรือว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่แบบนั้นถ้าไม่มีตัวเลขก็แปลว่าไม่มีผลต่อกราฟนั่นเองนะครับ ก็มีหลายวันที่มีข่าวแบบนี้แต่ว่าไม่มีตัวเลขการคาดการณ์ผมก็เปิดแล้วก็ปิดบวกมาได้นะครับ สรุปสัปดาห์นี้นะครับผมบวกไปที่40เหรียญนะฮะ สัปดาห์ต่อไปสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับผมก็ยังคงใส่ที่ 5 เหมือนเดิมนะครับใส่ที่ 5 เหรียญเหมือนเดิมนะครับ จะ สังเกตว่าผมไม่เคยขยับขนาดไม้เลยนะครับทั้งเดือนนะครับนี่ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือจาก 1,200 ทำไมมาเป็น 950 ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าผมไป martingale นะครับผมไปอยาก martingale ดูแล้วปรากฏว่า martingale กับตลาด OTC คือมันหลุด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 หมดเลยนะครับมันไม่ลงให้นะครับ หรือว่ามันไม่ขึ้นให้นั่นเองนะครับก็หายไปตั้ง250เห็นไหม250 เหรียญเลยนะครับก็ไปตาย martingale นะครับแต่ว่าผมไม่ได้นำมานะผมไม่ได้นำมาบวกลบนะครับว่า copy trade ทำให้ติดลบนะครับผมไม่ได้มาบวกลบนะผมก็ยังคง คิดเฉพาะ copy trade อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านำมาบวกลบด้วยก็จะหายไป250นะครับแต่ผมไม่นับนะเพราะว่าผมไปทำพลาดเองนะครับไม่ได้มี master จากวันปกติทั่วไปที่เทรดนะครับก็คนอื่นก็ไม่ได้มีผลกับผมด้วยนะครับไม่มีผลนะมีผลเฉพาะกับผมคนเดียวเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะปล่อยสัญญาณการ copy trade ได้วันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับเป็นกราฟของโบรกเนาะ ก็ผมพลาดเองนะครับผมก็เลยเอามาใส่950นะครับ950เหรียญแล้วก็ มี วันแรกก็บวกไป128ก็บวกเยอะเลยนะครับแล้วก็วันที่2 3ก็บวกหมดนะครับมันหมดเลยนะครับก็จริงๆวันนี้บวกเยอะวันนี้บวกเยอะแต่ว่า เหมือนเน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับออเดอร์มันเลยไม่ค่อยติดนะออเดอร์มันเลยไม่ค่อยติดเดี๋ยวให้ดูอีกพอร์ตหนึ่งนะครับว่าวันอังคารเนี่ยบวกเยอะนะครับ นี่คือหนึ่งพอร์ตนะครับวันอังคารเนี่ยบวก100กว่านะครับบวกตั้ง100เหรียญนะครับก็แต่ว่าอันเนี้ยเน็ตเสถียรทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ว่าวันอังคารนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เลยติดแค่นี้นะครับแล้วก็กำไรมาแค่37นะครับก็ถ้าติดหมดทุกออเดอร์ก็มี100ขึ้นนะครับมี100ขึ้นแล้วก็วันที่3ของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็บวกอีกนะครับแต่ว่ามาติดลบวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนี้มีน้องใหม่เข้ามาประมาณ2คนนะครับ2คนก็โดนรับน้องไปนะครับไม่รู้ขวัญเสียหรือเปล่านะแต่ว่าในท้ายที่สุดคือมันติดลบไม่เยอะครับถ้าใส่ขนาดไม้ที่ 1% พอร์ตก็จะลบเพียงแค่5เหรียญนะครับ5เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็คือ แต่ว่าคนใส่5เหรียญนะครับมันก็เลยคูณ5เข้าไปนะครับก็เป็น49หรือ50เหรียญนะฮะ แต่ว่าเมื่อวานวันสุดท้ายไม่ใช่เมื่อวานวันศุกร์วันสุดท้ายของเดือนก็คือบวกเยอะเลยนะครับจบสัปดาห์นี้นะครับบวกที่420เหรียญนะครับ422เหรียญรวมจบเดือนนะครับก็บวกไปที่722เหรียญนั่นเอง นะครับผมนับเฉพาะ Copy Trade เท่านั้นนะบวก70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมีบางท่านบวก ถึง120แบบโอ้โหบวกมหาศาลบวกเยอะกว่าผมมากนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับบวกจาก100ไป 1,000 ภายในเวลา2เดือนแค่นั้นเองครับแต่ว่าเขารับความเสี่ยงของเขาได้ด้วยการขยับขนาดไม้ทุกวันหรือว่าทุก สัปดาห์อะไรนี้ก็ต้องไปปรึกษาเขาดูนะครับว่า แบบไหนนี่ฮะ สรุปพอร์ตนี้นะครับพอร์ตที่1พอร์ตแรกเนี่ยที่ผม run ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ บวกไป บวกไปจริงๆเป็น700นะครับ722เหรียญนะครับแต่ว่าผมไปเสียกับ martingale ไป200กว่านะครับ200กว่านะครับก็สรุปจาก Copy Trade เดือนนี้นะครับ บวกไป722เหรียญนะครับนี่พอร์ตแรกนะครับมาดูพอร์ตที่2กันนะครับคือพอร์ตนี้นั่นเองนะครับ ผมฝากเงินเข้าไปวันที่17เดือน10นะครับเดือน10นะมีโบนัสเงินฝากให้ 100% เหมือนกันนะครับก็เป็น 1,000 นะฝาก500เป็น 1,000 นะครับผมกำไรมาอยู่ที่290นะครับแต่ว่ามันเยอะกว่านี้นะ ต้องบอกว่ามันเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูกันนะ สัปดาห์แรกนะครับสัปดาห์แรกผม เปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับเปลี่ยนโน้ตบุ๊กมันก็เลยไม่มีไฟล์ที่ run มาตั้งแต่ครึ่งสัปดาห์แรกนะครับมันผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ผมก็เลย ใส่สัปดาห์ ล่าสุดไปแทนนะครับที่จำนวนเงินทุน940เหรียญนะครับ จากที่เริ่มต้น 1,000 เหรียญของวันที่17ใช่ไหมครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันจบที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า น่าจะขาดทุนนิดหน่อยนะน่าจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับเมื่อเริ่มต้นสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ ก็มาที่940เหรียญนะครับ940เหรียญ เริ่มต้นสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับก็วันแรกวัน3วันแรกนี่บวกเยอะนะครับบวกไปประมาณ200กว่านะครับ200กว่าเลย น่าจะนะครับ น่าจะ3นะน่าจะแตะ300ได้นะครับ แล้วก็มาติดลบอีกนิดหน่อยนะครับติดลบประมาณ55เหรียญนะครับก็ ถ้า1เหรียญก็ติดลบที่5เหรียญนะครับ 5.5 นะครับขนาดไม้เหมือนเดิม5เหรียญเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วันสุดท้ายนี่บวกเยอะนะครับจริงๆวันสุดท้ายบวกเยอะกว่านี้นะบวกเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า มันไปเสียช่วง4 ทุ่มนะครับจะบวกประมาณ100 105 106ได้นะครับแต่ว่า ก็หลัง4 ทุ่มมีออเดอร์มาอีกนะครับแต่ว่าผิดทางเยอะก็เลยเหลือแค่นี้นะครับเหลือ290เหรียญนะครับแต่ว่าจบวันก็บวกไป110เหรียญจบสัปดาห์ก็คือบวก356เหรียญนะครับผมก็รวม2พอร์ตนะครับที่ผม run มา356บวก7นะครับบวก722ก็เป็น 1,000นะครับ 1,000 กับ78เหรียญนะครับก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 34,000นะครับ 30,000 กว่านะครับ 30,000 กว่าได้นะฮะก็ เดือนนี้ผมก็ยังคงใส่ที่ 0.5 ที่5เหรียญเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพอร์ตผมยัง ไม่แน่นะไม่แน่นะครับผม จะวิเคราะห์วิพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าผมจะใส่ที่7เหรียญดีหรือไม่นะครับเพราะว่าพอร์ตผมจริงๆมันไปถึง 1,400 ได้นะครับ ดันไปถึง 1,400 ได้นะครับอาจจะใส่ที่7เหรียญนะครับเพราะว่าผมจะขยับขนาดไม้1ครั้งต่อเดือนนะครับต่อ1เดือนละ1ครั้งนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเดือนตุลาพฤศจิกายนเนี่ย จะปิดไปที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในกลุ่มกันบ้างนะครับว่า ยังไงนะครับว่ายังไงดีนะครับ ก็ให้ดูเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นวันที่29นะครับวันเนี่ยวันที่มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าวันศุกร์นะครับนี่ เพียงแค่ยังไม่จบนะนี่คือที่ผมบอกตอนนี้ว่าบวก100กว่าแล้วนะครับก็ยังไม่หมดนะครับออเดอร์ยังไม่หมดนะครับ นี่นะครับเนี่ยผมเสียดายคู่ GU นะครับอย่างที่ผมบอกคือคู่ GU มันกระชากลงนะครับแต่ว่าสุดท้ายคือมันกลับขึ้นแต่ว่ามันกลับขึ้นไปไม่ทัน กลับขึ้นไปไม่ทันหลายออเดอร์นะครับก็ติดลบไปหลายไม้แต่ว่าในท้ายที่สุดคือมันสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาบวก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 ได้นะครับบวกบวกได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็ให้ดูนะครับก็หลายๆคนก็ปิดบวกกันเยอะนะจบสวยอยู่ครับอาทิตย์นี้นี่นะครับก็ยังลุ้นเลยฮ่านี่นะครับก็ นี่นะครับก็นี่จะเป็นกลุ่มเฉพาะผู้เช่าเท่านั้นนะครับในที่สุดก็วินนะครับเนี่ยที่ผมสะใจฮิวนี่ปรบมือฮิวนี่เพราะว่าผมสะใจ2ออเดอร์สุดท้ายมันชนะในช่วง5วิสุดท้ายนะครับก็ พอเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าลงมาลูกลงมาลูกนี่นะครับเหลือประมาณ10วิสุดท้ายนะครับแล้วมันลงมานะครับมันลงมาช่วง5วิสุดท้ายพอดีนะครับออเดอร์2ออเดอร์สุดท้ายก็ชนะพอดีแต่ว่าท่านนี้ได้จุดเข้าที่ คลาดเคลื่อนกันนะครับก็เลยชนะ1แพ้1นั่นเองนะครับแต่ว่านี่ได้จุดน่าจะได้จุดใกล้ๆกับผมนะก็เลยชนะ2นะครับ อ่ะมาดูนะครับสรุปเดือนนี้บวก46เหรียญนะครับ กำไร อีก28นะครับสิ้นเดือนนะครับก็ ผมแพ้1ฮะก็อันนี้นะครับก็ชนะ70แพ้27นะครับบวก 90.69 นะครับก็ นี่นะครับบางท่านก็บวก77นะครับก็ขนาดไม้ไม่เท่ากันแน่นอนว่าต้องบวกแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับส่วนท่านนี้ก็บวก128เหรียญเลยนะฮะ ทำงานอะไรเนี่ยได้วันละ400เลยนะครับเนี่ยก็ผม2พอร์ตนะจริงๆผมบวกเกือบ400นะครับแต่ว่าผมเปิดต่อไม่ได้ปิดนะครับมันก็เลยไหลนะครับไหลมาติด ไหลมาบวกไม่ถึง400นะครับ นี่ อันนี้ท่านนี้บวกเดือนนี้บวกกำไรไป 120% นะครับก็ ถ้าทุน500ก็บวกไปประมาณ700นะครับบวกไป700โดยประมาณนะครับ อันนี้ของท่านนี้น่าจะมีปัญหานะครับเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าออเดอร์ไม่ติดนะครับ นี่บวกไป77เหรียญนะครับท่านนี้นะครับก็ไม่มี make นะครับไม่มี make ไม่มีแบบสมมติหรือว่าไม่มีการจ้างมาให้รีวิวนะครับก็นี่เป็นกลุ่มจากผู้ใช้งานจริงทั้งหมดเลยนะครับ ก็ท่านที่ ชำระค่าเช่าแล้วถึงจะมีสิทธิ์เข้านะครับก็นี่บวก27นี่บวก200ดอลเลยครับโอ้โห โดยประมาณนะครับบวก200เหรียญนี่ฮะก็น่าจะขนาดไม้ใหญ่พอสมควรนะครับ โอ้โหที่บวก200ทุน 1,100 นะครับ สุดยอดนะครับ ไม้ละ6ไม้ละ6นะก็บวก200ขึ้นอยู่แล้วนะครับวันศุกร์นะบวกเยอะมากนะครับ ท่านนี้บวก154นะครับบวก154นะ ก็ถ้าใครอยากจะบวกแบบนี้นะครับ ก็มาได้มากันได้นะครับนี่เดือนนี้ปิดกำไรที่447เหรียญนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้เมคนะครับผมไม่ได้เมคขึ้นมานะครับเดี๋ยว ขออนุญาต copy ไว้ก่อนนะครับ ของเดสก์ท็อปนี่ฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเค นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ จบสัปดาห์5วันบวก7,700 บาทไทยนะครับ5วันนะครับ5วันก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาจันทร์ถึงศุกร์นะครับบวกไปถึง 7,000 กว่าเลยนี่ฮะก็บวกประมาณ200 กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกท่านหนึ่งนะครับอลังการงานสร้างมากนะครับที่ บอกว่าปั้นจากร้อยนะครับปั้นจากร้อยไป เท่าไหร่ 1,000 นะครับน่าจะจำไม่ผิดนะ ต้องค่อยๆเดินตามที่แอดบอกนะครับ 0.5% อย่าโลภ ตั้งเป้า 12 เดือน 40,000 เหรียญนี่มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้นะฮะ นี่นะครับนี่นะครับของผมไม่เข้าเนื้อเลยลงไป100เหรียญตอนนี้ได้มา 1,000 กับอีก4เหรียญแล้วนะครับเป็นไงครับสุดยอดนะสุดยอด Copy Trade นะครับนี่ก็คือรีวิวจากผู้ใช้งานจริงทั้งหมดนะครับผม ก็ถ้าใครอยากทราบประสบการณ์สร้างประสบการณ์ใหม่ๆด้วยการบวกจาก Copy Trade แบบนี้ก็เข้ามาได้นี่ครับก็นี่เป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวในห้องนะครับสำหรับรีวิวนะส่วน จะมีข่าวแบบไหนอะไรไงผมจะแจ้งให้ในกลุ่มตลอดนะครับแจ้งให้ในกลุ่มตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เติม300ได้600เติม500ได้800นะครับก็กำไรนะ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นโบนัสเงินฝากนะครับ 100% นะครับ 100% แต่สูงสุดได้แค่300เท่านั้นนะครับก็คือบวก300ได้600บวกก็ สูงสุด 300% ก็คือถ้าฝาก500ก็ได้800เหรียญนั่นเองนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะก็สรุปเลยนะครับสรุปก็สัปดาห์นี้2พอร์ตบวกไป 1,000 นะครับบวกไป 1,000 กว่าเนาะ เดือนหน้านะครับก็ที่จะถึงนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนก็จะเดินพอร์ตที่ 0.5% เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ขยับขนาดพอร์ตที่มันเวอร์วังอลังการนะครับก็ผม เน้นเก็บยาวนะครับกำไรที่ 50% เนี่ยมันมีแน่ๆนะครับ 50% ต่อเดือนมันมีอยู่แล้วนะครับมีแน่ๆนะครับเท่าที่ผมทดสอบมาคือ บางเดือนก็เนี่ยอย่างเช่นเดือนที่แล้วนะครับดันไปถึง100กว่านะครับ120 130ได้นะครับแต่ว่าเดือนนี้ผมดัน ได้เพียงประมาณนี้นะครับก็ 70% นะครับ ทำตามคำแนะนำบวกแน่นอนนะครับผมค่อนข้างที่จะกล้าการันตีเลยนะครับก็พอร์ตนี้ก็บวกไปนะครับบวกไปเหมือนกันนะครับ เฉพาะสัปดาห์นี้บวกไป356เนาะแต่ว่าบวกจริงๆไป200ถ้าหักลบต้นทุนแล้วก็กำไรจะบวกอยู่ที่290เหรียญเท่านั้นนะครับพอร์ตที่2ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนผมตั้งเป้าไว้ที่ประมาณพอร์ตละ1,000นะครับพอร์ตละ 1,000 เหรียญนี่ฮะก็รวม2พอร์ตก็เป็น 2,000 ได้นะครับ ใครที่ยังลังเลอยู่ก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าบวกจริงหรือไม่บวกจริงนะครับก็ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มด้วยนะครับผม โอเคทักมา หลังไมค์นะครับทักมาหลังไมค์ได้นะครับที่เพจนี้นะครับที่เพจ Copy Trade Quotex นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเจอโพสต์ที่ปักหมุดไว้ด้านบนสุดนะครับจะมีไลน์นะครับนี่จะมีไลน์สามารถแอดไลน์มาได้นะครับนี่ Copy QR code ไปลงในเครื่องของท่านนะครับแล้วก็สแกนหาจาก QR code ได้เลยนะครับก็จะเจอผมนะครับชื่อ LINE ก็จะเป็นเนี่ยนะครับชื่อ LINE ก็จะเป็นเหมือนกับชื่อเพจเนี่ยนะครับ ก็ทักมาถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับบวกกันทุกเดือนแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องทำตามคำแนะนำนะครับหลายคนเนี่ย ไปเจ็บจากที่อื่นมานะครับแล้วก็ มาจบกับผมนะครับก็ happy กันนะครับ happy กันทุกคนนะครับก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับการสรุปผลในแต่ละเดือนนะครับว่าจบยังไงนะครับ เดือนนี้บวกไป 1,000 กว่าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นต่างๆมาให้นะครับสำหรับใครที่อยากใช้ โปรแกรมฟรีนะครับโปรแกรมฟรีผมอาจจะให้ใช้สัก2อาทิตย์นะแต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขด้วยการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับผ่านลิงก์นี้ นะครับนี่ลิงก์นี้ก็เข้ามาแล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับแล้วก็ส่งเลขที่ ID มาให้ผมนะครับมาส่งมาทางไลน์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบว่าด้าน ได้สมัครผ่านลิงก์นี้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งตัวโปรแกรมให้ทดสอบนะครับรวมถึง ต้องส่งอีเมลมาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดึงเข้า ตัวโปรแกรมเพื่อที่จะรับสัญญาณกันต่อไปนั่นเองนะครับมีตัวโปรแกรมแต่ไม่มีอีเมลก็เปล่าประโยชน์นะครับใช้การไม่ได้นั่นเองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับท่านที่อยากใช้ฟรี2สัปดาห์นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ